แต่งงานกับภรรยาที่มีเลือดนักสู้ ความรู้สึกมันจะเป็นยังไง
แต่งงานแล้วเนี่ยควรเปลี่ยนนิสัยเสียๆสักทีฮะไอ้นู่นกินได้ไอ้นี่กินไม่ได้เลือกกินแต่ของดีๆอ่ะทำไมเด็กสมัยนี้มันเอาแต่ใจเหลือเกินนะ
จะให้หนูเปลี่ยนอะไรคะ ให้เปลี่ยนผัวใหม่ดีไหม หรือไม่แม่ก็ให้ลูกชายของแม่เนี่ยไปหาแต่งงานกับคนรุ่นเดียวกับแม่สิ ทำอะไรก็จะได้ไม่ขัดใจแม่
ไฟดูเมียแกทำแม่สิ
ตั๊กนี่แม่ผมนะ คุณจะเอาชนะแม่ผมทำไมอะถอยให้แม่ผมสักก้าวไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้ ถ้าตั๊กทนไปนานๆ อาจจะทำให้เป็นมะเร็งเต้านม แล้วถ้าถอยเยอะไป ก็จะทำให้เป็นซีสต์ในรังไข่ นี่แม่ ใครบอกให้แม่หาเรื่องตั๊กก่อนนะระวังตั๊กตบตีแม่ล่ะ แม่ทำแบบนี้กับตั๊กอะทำไมตั๊กต้องยอมแม่ด้วย
ไฟ
ทำไมผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ถึงมีแนวโน้มที่จะป่วยง่ายขึ้น โบโบเออนั่นแหละนั่นแหละสวยสวยสวยติด โอ้ยไม่ติดผม
ไฟ ถังขยะมันเต็มแล้วเนี่ย ฉันบอกให้คุณเอาไปทิ้งตั้งนานแล้ว คุณก็เอาแต่บอกว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตอนนี้เนี่ยมันเน่าจนเหม็นแล้วเนี่ย
ไปทิ้งตอนนี้หรือว่าทิ้งพรุ่งนี้เช้ามันก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ มันไม่เหมือนกันนี่หว่า ถ้าเราไม่เอาไปทิ้งตอนนี้ ตั๊กก็จะรู้สึกไม่ดี และเก็บไปคิดก่อนนอนทำให้นอนไม่หลับ จนมีภาวะซึมเศร้าได้ ที่รัก ผมขอโทษนะ อย่าโกรธผมเลยนะ เดี๋ยวผมเอาไปทิ้งตอนนี้เลย
ไข่มุก ยินดีด้วยนะที่สอบติดมหาลัยแล้วอะ
โทรศัพท์ใหม่ พี่สะพ้ายทำไมพี่ซื้อรุ่นนี้ให้หนูอ่ะ หนูไม่เอาอ่ะ หนูจะเอา iPhone 16อ่ะ
นี่มันก็ iPhone เหมือนกันนะ
มันจะไปเหมือนได้ไงเราไอ้รุ่นนี้เนี่ยมันตกรุ่นไปแล้ว หนูจะเอา Apple รุ่นล่าสุด
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพี่เอาเครื่องนี้ไปเปลี่ยนแล้วซื้อเครื่องใหม่ให้นะ
ไม่เอา หนูจะเอาวันนี้อ่ะ พี่ต้องไปซื้อให้หนูเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใช่รีบไปสิ
นี่ไข่มุก พูดดีๆกับพี่สะใภ้ไม่เป็นเหรอ
คุณช่างมันเถอะ ยังไงไข่มุกสอบติดมหาลัยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
ไม่ได้ ตั๊กโดนเอาเปรียบแบบนี้ ถ้ายังต้องทนอารมณ์เชิงลบเหล่านี้ ก็จะสะสมอยู่ในเต้านม แล้ววิ่งเข้าไปในกระเพาะ และรังไข่ สุดท้ายจะทำให้เป็นโรคซึมเศร้า ได้ อยากได้แอปเปิลใช่ไหม เอาไปสิ เอาไปเลย
นี่ไฟทำอะไรเนี่ยฮะ
ไอ้ไฟทำไมแกกับเมียแกต้องรุมหัวกันรังแกน้องด้วยวะ
ไม่ได้เรียกว่ารังแกสักหน่อย เขาเรียกว่าหาเรื่องโดนเองต่างหากล่ะ นี่ผมกำลังสอนน้องอยู่นะ ว่าต้องทำตัวยังไงอ่ะ นี่ถ้าไปทำแบบนี้กับคนอื่นนะโดนหนักกว่านี้อีก
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเมียแกถึงกล้าดุแม่เราอ่ะก็เพราะว่าแกยอมแบบนี้ไง
ผมเอาใจเมียผม แล้วมันทำไมเหรอ ก็ยังดีกว่าพี่สะใภ้อ่ะ ทนไปซะทุกอย่าง จนได้เข้าไปนอนโรงพยาบาลอ่ะ
คุณหมอครับ เมียผมเป็นอะไรทำไมหายใจไม่ออกอะ
ระบบทางเดินหายใจติดเชื้อค่ะ คนที่มีอาการโกรธมากๆเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่ แต่สิ่งที่อันตรายที่สุดเนี่ยคือตอนนี้คุณซีเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์นะคะ ผู้หญิงเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคทางอารมณ์ค่อนข้างสูงนะคะ ยิ่งเวลาโกรธแล้วเก็บไว้คนเดียวก็จะส่งผลเสียต่อร่างกาย บางคนก็เป็นซีสต์ในรังไข่ บางคนก็เป็นโรคมะเร็งลำไส้ แต่สิ่งที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ยก็คือโรคที่คุณซีเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ อนาคตเนี่ยหมออยากให้คุณสามีทำให้คนไข้มีความสุขมากกว่านี้นะคะ สภาวะทางอารมณ์จะได้ดีขึ้น
มันคงไม่เกี่ยวกับความโกรธหรอกมั้งครับคุณหมอ
แต่ผลตรวจครั้งก่อนเนี่ย พี่สะใภ้สุขภาพดีกว่าฉันอีกนะ
แล้วพี่สะใภ้แกโกรธง่ายขนาดนี้พี่ต้องทำไง
คุณไม่เคยรู้เลยเหรอว่าที่ฉันโกรธเพราะอะไรอ่ะ
เออมาเลยมาเลยมาเลยบวกเข้าดิบวกเข้าดิเข้าเลยตอนนี้แหละ เออนั่นแหละนั่นแหละ
นี่คุณ ทำไมคุณถอดรองเท้าแบบนี้อ่ะแล้วถุงเท้านี่อีก ทำไมคุณไม่ทิ้งขยะดีๆ
แป๊บหนึ่งด้วย นี่ถ้าคุณจะให้ผมเอาขยะไปทิ้งเนี่ยทำไมไม่เอาถุงดำมาให้ผมอ่ะ
เรื่องแค่นี้เนี่ยยังต้องให้ฉันทำอีกเหรอ
ถ้าคุณคิดว่าผมทำไม่ได้เนี่ยงั้นคุณก็มาทำเองเลย นับวันนี่บ่นเรื่อยๆไม่หยุดไม่พักเลยน่ารำคาญว่ะ มาเลย
โอ๊ย วันนี้หนูไม่อยากกินข้าวอ่ะอยากกินเค้กมากกว่า
ทำตอนนี้ไม่น่าทันแล้วอะเป็นกลางคืนได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาอ่ะก็หนูอยากกินตอนนี้นี่
รีบไปทำซิ
ยืนนิ่งทำไมล่ะรีบไปสิ
พี่สะพ้ายเสร็จหรือยังเนี่ยเร็วๆหน่อยสิ อุ้ยตลกอ่ะพี่พลอย
คุณวันนี้ฉันปวดท้องมากเลยอะฉันขอพักสักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ให้คุณไปรับลูกให้ฉันหน่อยสิ
อีกแป๊บเดี๋ยวไป
อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคุณ นี่คุณ ฉันบอกให้ไปรับลูกนี่มันกี่โมงแล้วทำไมคุณไม่ไปรับลูกสักที
คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะผมแค่นอนแป๊บเดียวเอง ทำไมเหรอคุณเก่งมากคุณก็ไปรับเองสิ
ถ้าลูกเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณมีปัญหากับฉันแน่
นับวันเนี่ยคุณยิ่งเหมือนคนบ้าแล้วตัวไหม
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
ดังนั้นการโกรธอ่ะจะทำให้เราป่วยง่าย แล้วทำไมผมต้องบอกให้ภรรยาผมต้องทนด้วยล่ะ เดี๋ยวก็เป็นเหมือนพี่สะใภ้อ่ะ เป็นโรคทางเดินอาหาร ทนเยอะยอมเยอะ เดี๋ยวก็เป็นซึมเศร้าอีก โกรธเยอะ ก็เป็นซีสต์ในรังไข่ ก้อนเนื้อในลำไส้ สุดท้ายก็ต้องไปนอนโรงพยาบาล ที่รัก ต่อไปเนี้ย ไม่ว่าจะเจออะไร จะโดนด่า หรือว่าจะโดนรังแกอะ อย่าเก็บไว้ในใจนะ พูดมันออกมาได้เลย
จริงๆ เนี่ย ขอแค่คุณเข้าข้างฉันแบบนี้เนี่ย แค่นี้ฉันก็รู้สึกดีแล้วค่ะ
นี่ทุกคน ผมจะบอกอะไรให้นะ อย่ามาหาเรื่องเมียผมอีก อย่าทำให้เมียผมต้องโกรธ ไม่อย่างนั้นอ่ะ อย่าหาว่าผมไม่เตือน นี่ไข่มุก ยังไม่รีบขอโทษพี่สะใภ้อีก ขอโทษพี่สะใภ้เดี๋ยวนี้
ขอโทษค่ะพี่สะใภ้